สวัสดีครับ ผมกบนาครับ พ้อกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมจะมาบอกเลขต่องวดของเเม่นุชนะครับเนาะ อาจจะเสียงดังหน่อยนึงครับ เป็นเสียงธรรมชาติล้วนๆครับ อาจจะบ่ได้อยู่ในห้องอัด ห้องอัดคือห้องอัดส่วนตัวคืออยู่ในรถ แต่นี่คืออยู่นอกสถานที่ครับ เอาบรรยากาศเนี่ย ผมจะมาบอกเลขเเม่นุชครับ เเม่นุชเราปล่อยเลขต่องวด 3 ตัวครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เราได้โต๊ด 370 แล้วก็ถูกเลขล่าง 75 ครับ ถูกทั้งบนทั้งล่าง ถูกเลขย้อนหยัง ถูกเลขย้อนความฝันครับ ความฝันเราเนาะ หลายๆคนที่ว่าฟังความฝันเราแล้ว ก็ลองย้อนกลับไปเบิ่งกันเลยครับว่ามีตัวเลขตัวนี้จริงบ่ ตัวเลขคือมันเป็นเกี่ยวกับความฝัน บ้านเลขที่ และก็อายุ เดี๋ยวผมขอย้อนความฝันของเเม่นุชงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับว่าเราฝันจังได ให้ทุกคนฟังหน่อยเดียว นิดเดียวครับ คือเเม่นุชเราฝันว่าน้ำท่วมบ้าน บัดพอน้ำท่วมบ้านเสร็จปุ๊บ ช่วงที่เราไปเก็บของกับลูกสาว แล้วก็มีปลิงครับ มีปลิงเกาะขา เกาะขาแม่ เกาะขาลูกสาวซี้นะ เกาะหลายโต กัดหลายโตแฮง บัดพอกัดหลายโตเราก็จับออก เพราะลูกสาวกับหมู่ลูกสาวคือวิ่งขึ้นบ้านครับ วิ่งขึ้นบ้าน ปลิงก็กัดแล้วก็วิ่งขึ้นบ้าน แม่เราก็วิ่งตามไปเพื่อที่จะเอาปลิงออก บัดพอเอาออกแล้วครับ เราก็จับปลิงใส่คุ ปลิงก็เกือบเต็มคุแล้วครับ บางคนก็ตีเลข จับก็ 7 ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ จับก็ 7 มือก็ 5 75 และก็อายุของลูกสาวเเม่นุชคืออายุ 15 ปี อายุ 15 ปีครับ อายุ 15 กับ 75 ก็ตัวเดียวกันเลย จับ 7 มือก็ 5 75 แล้วก็อายุ 15 ตรงกันเป๊ะครับ 75 ส่วน 370 มาจากไส บ้านเลขที่ที่ว่าเพิ่นเอาปลิงขึ้นบ้านเต็มคุครับ เลือดเต็มคุเลยนะ คือบ้านเลขที่ 310 310 กะตีเป็น 370 แม่เราบอกว่า 310 กับ 370 มันตัวเดียวกัน เราก็ไปซื้อ 370 ด้วยครับ แม่เราก็ได้โต๊ด 370 นี่แหละที่ไปที่มาของ 370 ได้โต๊ด แล้วก็ 75 ได้ล่างครับ นี่คือความฝันเเม่นุชได้ทั้ง 3 ตัวโต๊ด แล้วก็ 2 ตัวล่าง ถือว่าฝันแม่น ฝันแม่นมากครับ และก็มื้อนี้ครับ นี่ผมบอกอยู่นี่คือวันที่ 17 วันที่ 17 กันยา 65 แม่เราก็บอกเลข 3 ตัวตรงๆครับ ปล่อยต่องวดเลย เราโทรมาหาผม ผมก็ถามเราเลยครับว่ามีเลขที่แม่มักบ่ส่วนตัว ที่บ่เกี่ยวกับฝัน แม่เราบอกว่าเรามักครับ เรามักเลข 3 ตัวครับ สามหาง สามตัว มื้อนี้ผมก็จะบอกเลขของแม่เราเนาะ จะบอกเลขของแม่เราครับ ว่าแม่เรามักตัวไหน ผมขออนุญาตบอกเลขกับทุกคนเลยครับ ลองจดไว้ครับ ลองเก็บไว้เป็นพิจารณาก็ได้ครับ แต่ถ้าหากว่ามักเฮาก็ลองจดไว้เปรียบเทียบ บ่แม่นว่าจดแล้วลืมเลยเด้ <laughs> จดไว้เพื่อเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆ เปรียบเทียบกับว่าอีกอาทิตย์หนึ่งว่าเฮาจะมักเลขตัวนี้บ่ เลขเลยครับเด้อ หางแรก 417 ครับ 417 หางที่ 2 ครับ 165 165 หางสุดท้ายครับ 864 864 อันนี้คือเลข 3 ตัวจากเเม่นุชครับ อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืม เป็นหยังถึงย้ำว่าอย่าลืม งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เราบอก 310 เราก็บอกว่าเราจะไปซื้อ 370 นำ งวดนี้ครับ 417 อาจจะบ่ต้องกลับหลายก็ได้ อาจจะเป็น 477 165 อาจจะเป็น 765 ก็ได้ครับ ก็อย่าลืมครับ อย่าลืมกลับนะครับเนาะ บางเทื่อมันอาจจะเป็น 195 795 อันนี้คือไปกันไว้ก็ได้ครับ ไปกันไว้ 864 ก็อาจเป็น 894 ก็ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ เราบอกมาแค่ 3 หางครับ อันนี้คือตัวที่แม่จะซื้อหนัก แต่ไอ้ส่วนที่เฮาไปกันไว้ไปกลับไว้เนี่ยคืออาจจะซื้อเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ 370 เราได้โต๊ด เราก็ได้บ่หลายครับ เราได้แค่ 100 เดียว แต่ก็ยังพอได้โชคอยู่ครับ งวดนี้เราก็บอกเลข ผมก็ถามเลยแหละครับว่ามีเลขมักบ่ เราก็เลยบอกมาครับ สามหาง แต่ไม่ใช่เลขความฝันนะครับ ไม่ใช่เลขความฝัน แต่รอเลขความฝันของเราอีกเร็วๆนี้ครับ คือเรามีความฝันให้ทุกคนได้ฟังแล้วล่ะครับ แต่นี่คือเป็นเลขส่วนตัวที่แม่ชอบต่างหาก ผมก็บ่ฮู้ได้ครับว่าเลขจะออกตัวใดเนาะ แต่ถ้าผมฮู้ ผมก็ซื้อตัวละหมื่นคือกันแหละครับ ซื้อตัวละหมื่นแล้ว นอกจากว่าสิลุ้นว่าสิถืกบ่ มากกว่าลุ้นก็คือ เขาสิจ่ายเงินบ่ซั่นล่ะครับ ซื้อหลายพวกมันนี่ อันนี้คือเลขของเเม่นุชต่างหากนะครับ ปล่อยต่องวด แต่หากว่ามักก็จดไว้ครับ แต่สำหรับผมเนาะ นี่แหละ ผมเป็นคนซื้อเลข ผมเป็นคนซื้อเลขสามตรงสิครับ ผมจะบ่ค่อยกลับเลขนะ ไม่ค่อยตัดเล่นสองตัวสินะ นี่แหละครับ ก็เลยเสียเปรียบ เหมือนงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ 03 03 มีทั้งหมดมี 26 27 คลิป 03 แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อสักบาท คือหลวงปู่สวง ผมไปเขย่าเซียมซีได้ 03 ผมยังไม่ซื้อเลยครับ ผมจุดธูปได้ 75 ผมก็ยังบ่ซื้อเลยครับ ผมเห็นอยู่ในเสื้อหลวงปู่สวง 75 เห็นในหน้าผากของหลวงปู่ตาเจี้ย 75 ผมยังบ่ซื้อเลยครับ ผมซื้อแต่ 375 675 875 ผมซื้อเลขสามตัว ผมยอมรับว่าผมเป็นคนละโมบ <laughs> ผมเป็นคนโลภมาก
หลวงปู่สวงให้ถุง
คือ ผมซื้อแต่เลข3ตัวครับผมบ่ซื้อเลข2ตัวเพราะว่าถ้ามันถือมันก็ได้น้อย ผมก็เลย คิดเล่นแต่เลข3ตัวสินะแต่บังเอิญว่างวดนี้3ตัวไม่เข้ามันไปเข้าเลข2ตัว แต่ลุงปู่สวงนะครับลุงปู่สวงกระท่อมมาจะบอกเนาะเราให้ทุกงวดครับให้ทุกงวดจริงๆแต่ไม่มีคนดู บ่มีใครสนใจครับ ผมก็บ่คิดผมก็คิดอยู่เนาะคนเฮาบางเทื่อก็ ศรัทธาแบบใดสินะ <laughs> แต่สำหรับผมเนาะผมไปขอก็ได้ทุกงวดเด้แต่เหมือนกันครับเหมือนกันบ่ต้องว่าแต่บุญครับว่าผมก็ได้คือขนาดผมไปขอเองผมยังบ่ซื้อสินะ บ่แม่นว่าผมบ่ซื้อครับผมซื้ออยู่ผมซื้อ306ผมซื้อ308 309 301แต่ผมบ่ซื้อ307นะ เหมือนกันครับผมซื้อเลขเล่าแล้วครับแต่ว่าผมซื้อเลข3ตัว ผมจะเน้น3ตัวเลขถูกผมขอหลวงปู่ได้403ผมก็ซื้อ403เหมือนครับ403ผมก็ซื้อเลขธูปหลวงปู่สวง แต่ว่า ผมบ่ได้ตัดเลข2ตัว มันเชื่อกับเป็นตาเจ็บใจแล้วครับเนาะ เจ็บใจเลยแหละเลขออกมา มันบ่ออก3ตัวให้ตาเฮานะมันออกแค่เลข2ตัว สามมันครับ สามมันครับผ่านไปแล้ว คือ หลุนกันไหมครับแก่มือ งวดนี้ก็ถือว่าให้เจ้ามือไปครับเปลี่ยนกันให้เจ้ามือไปซ้ำนี่เดี๋ยวงวดหน้า เสียเอาก็จะมือขึ้นหลายๆ จะสื่อนักๆครับวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะบ่มีอย่างไรครับเป็นเลขต่องวดของเเม่นุช เลข3ตัวอาจจะไม่ต้องกลับก็ได้แต่อาจจะต้องโต๊ด งวดวันที่1ตุลาคม65ก็ลองให้ทุกคนพิจารณาครับเก็บไว้เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมผมก็นำเสนอทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบว่าเป็นแนวทางอันนี้คือ ต่อไปนี่คือจากเลขของใครครับที่ออก ผมจะถามเราเลยครับว่ามีเลขที่เรามักส่วนโตบ่ อาจจะเป็นหางสองหางกระซังครับถ้าเฮากันลองลุ้นมั้งครับเพราะว่าหลังจากที่เลขออกแล้วนอกจากความฝันแล้วแต่เป็นเลขที่เฮามักเนี่ยก็คือ หลายๆเทื่อครับผมสังเกต มันชอบออก ต่อไปครับไผถือเลข3ตัวไผได้ผู้ใดเลขได้เลขมาตรงๆเนี่ยผมจะถามเราเลยครับว่ามีเลขส่วนตัวที่มักบ่แต่ถ้ามีผมจะมาบอกกับทุกคนครับเหมือนกับลักษณะแบบนี้ครับนี่อันนี้คือเป็นเลขที่เรามัก เดี๋ยวเราลุ้นความฝันของเเม่นุชอีกรอบนึงครับสำหรับคลิปนี้ มื้อนี้วันที่17ก็ขอให้ทุกคนลุ้นไปพร้อมกันครับงวดวันที่1ตุลาคม65อยากให้ทุกคนถูกเลขถูกลอตเตอรี่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ ขออนุญาตขออภัยนะครับเนาะขออภัยเสียงอาจจะดังไปหน่อยนึงแต่ว่าบอกสุดเสียงเลยครับตอนนี้เสียงเริ่มแห้งละขออนุญาตไปหาน้ำรองคอกัน